สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศสถานีมักกะสันนะครับ พามาชมขบวนรถพิเศษนำเที่ยวคิฮะนะครับที่183นะครับ ชุมทางฉะเชิงเทรา ไปทางสถานีกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเข้าสถานีมักกะสันแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ก็หยุดรับส่งสถานีมักกะสันนะครับ ก็ กำลังออกจากสถานีมักกะสันนะครับ ก็เป็นขบวนรถพิเศษนำเที่ยวนะครับ ก็ไปทางสถานีกรุงเทพต่อไปนะครับ